ไม่เป็นไรไม่ต้องอายมุกมันเป็นของเราอยู่แล้ว
ไม่เพราะว่าแมส สีขาวหมด
โคเรียไงเธอ
เออผู้ชายไม่ใส่ หรือว่าจะไปซื้อมาใช้อีกดี
อะไรเหรอ
หนึ่งแถมหนึ่ง อัน ก็ใช้ได้อยู่
ที่นู่นน่ะนะมิดทาวน์อะนะ
เออเออ
อือหือ
ก็เดี๋ยวไปไหนเธอไป
จามไม่ได้นะ
เธอไปดื่มชาแล้วก็ค่อย
ไม่ถ้าเกิดฉันจามปุ๊บนี่แมสขาด
ซื้อ ไม่งั้นเราใช้
อย่าบอกนะแพทใช้เยอะเดียวกัน
ไม่ใช่ฉันของเซเว่นนะจ๊ะ
หนึ่งแถม แพทเหมือนกันเลย
ไม่เหมือนจ้ะเนื้อผ้าคนละแบบจ้ะ
หนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งแถมหนึ่ง
ฉันจับแล้วจ้ะ
ไอ ไอฮัตชิวไม่ได้เลยนะฮัตชิวปุ๊บขาด
ฉันทานมาหนึ่งแถมหนึ่งฉันซื้อมาหนึ่งแถมหนึ่ง
ฉันรู้วันนี้มันเกตอ่ะ ฉัน
นอน
ไม่ใช่จ้ะ
มันไม่เป็นอะไรน้องแพท น้องแพทต้องเข้าใจว่า
เป็นอะไร
คือเราจะต้อง
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ต้องประหยัด ต้องใช้หนึ่งแถมหนึ่ง
มาหรือย
ไม่พูดได้ปะเนี่ยั
ง ไม่ส่งข้อความมา ดูก่อนเขาส่งข้อความมาทวงตังค์เปล่าไม่ใช่
เจ็บเอา
เอานะพี่สาวทั้งหลาย ค่ะมาแล้วจ้า
เกรดเอ เกรดเอ นี่แหละ โอเค
ของแท้แท้
ไว้ เราจะไม่พูด
เป็นอะไรแวะ
แว
<laughs> ก็ดีก็ได้นะ
ก็คือเราจะไม่พูด
อุ้ยทำไมหัวฉันฟูขนาดอย่างเงี้ย
เราจะไม่พูด no
ไม่ทำไม ผมฉันเป็นแบบนี้อะพี่เดี๋ยวขอแบบเวลานอก
วอ ทำไมวอ
ขอวออ๋อขอวอ
ทำไมวอ
วัวก็สวยนะคะอุ้ยวินเทจมาก
หล่อมาก
วอ
หล่อเลยอ่ะ
โอ้
หุยเอานะพี่เอานะ
โห หล่อหล่อหล่อ
ราคาสุดพิเศษช่วงนี้เพื่อพี่ๆทุกคนนะคะ2,900 พอค่ะ ปกติรุ่นนี้นะใครที่ทันซื้อ 3,700 ไม่ต้องซื้อแล้วค่ะเอาไป 2,900 พอ
โอ้ชีวิตมันซื้อขายอยู่ตลอด
ม้า ม้ากันกล้วย ถ้าไม่ใช่ เอาไปม้า
การกล้วยเหรอ
ไม่ใช่นี่หว่า พูดผิด
โอ้ คือ คุณแคท
ว่าไงคะพี่มุก
คุณต้องดูดีๆนะคุณพูดถูก ถ้าคุณพูดไม่ถูก คุณไม่ได้ เกรดเอจริงนะเนาะป้ายนี้เนาะ
ใช่แล้ว
น่าล่ะลูกค้าถึงได้ใส่ค่ะลูกค้าถึงได้
อยู่ใน 50เอง
ฮะ
50 50 60
มีหล่อ
หรอ ปกติมันต้องเท่าไหร่นะ500นี่
วาย
ไม่แค่ก็พี่ก็บอกอยู่ว่าไม่ใช่นะ
โอ้โห
หรอ
เป็นพัน
เธอลูกชาย
อะไรอ่ะ
เป็นร้อย 200 อะไรอย่างนี้มีอยู่
เธอ
ลูกแม่พี่ถัง
ลูกชายเธอเลยอ่ะใช่เลย
ใช่ ใครเอาหน้าพี่ถังมาไว้ที่นี่ลูกแม่
หน้าลูกชายเธอ ใช่เลยนะเนี่ย
อุ้ย
นี่อยู่ตรงนี้
อุ้ย
คุณมุก
อุ้ย
อุ้ยอะไรอะอะไรอะ
อุ้ย อุ้ย
อะไร
เป็นไรอ่ะ
แม่งง แม่ออกมุกเป็นไรอะแม่ไม่เคยเห็น
ไม่ใช่
ไปดูดเปล่า
อะไรอะ มีพลังงานเหรอ เฮ้ย
พี่เจน โอ้โ
เฮ้ย มาได้ไง
เฮ้ยมาได้ไง
ห
อะใครเจอวะ
ก่อน
เจอตรงไหน
เต็ม
ฉันนี่ไง
คุณมุกเขาเจอค่ะ
อุ้ย
เธอ
อันนี้ใช่ป่ะอันนี้มีอะไรป่ะ
ไม่ใช่อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย คอมเมนต์อะไรอ่ะคอมเมนต์อะไร
เฮ้ย
รับเปล่ารับเปล่า
คอมเมนต์อะไรมาคุณพี่
เฮ้ย
อืมแขนใช่มี
ไหน
character
ไหน
อะไรอะไร
ข้างหลัง
โอ้โหวางไม่แฟน
เดี๋ยวดูสิ
สกินเท่
น้อง
เฮ้ย เฮ้ย มาเร็วช่วยกันหาหัว
เฮ้ยอันนี้ก็สกรีนสวย
ยังหล่ออ่ะยังหล่ออ่ะ
โอ้ย
ใส่ไม้แขวนค่ะ ดูสิลูกชาย พี่เซน
ทำเชียว
พี่ถัง อันนี้ก็ใส่ไม้แขวนนะคะ
หืมไปเลยเธอลุกเลย
ไหนได้กี่ตัวแล้วเถอะ
ได้เต็มตักฉันเนี่ยเธอดูสิ
ขอไปทาแป้งก่อนได้ป่าวหน้ามัน
โอ้โห โอ้ยสู
ผู้ชายคนนี้มันขี้เห่า
<laughs> หันพัดลมหันไปยัง เอานะพี่เอานะอะไรเดี๋ยวไปใส่แอปเอา
อย่าไปบอกเขาสิ เดี๋ยวก่อน เธอไปบอกลูกค้าได้ไง
ของแท้เด้ออุ้ยลูกค้าจ๋า พี่ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนเลยอันดับแรก ให้ราคาพิเศษ พิเศษสุดๆช่วงนี้ใครเงียบ ใครเหงาไม่เป็นไรพี่เงียบเหมือนกัน <laughs> เอาไป 2,900 พอค่ะ
อ่าแชมป์
สวย มากๆขอบคุณค่ะ
แชมป์ แชมป์
แซม
โอ
โต
ตัวนี้จะคือแบบนี้เลยนะนี่เลยนะ
อุ้ย อุ้ย สวัสดีทักทายกันหรือยังคะ โอ้โหยวอ
N
โอ้ย พี่สายเสื้อยืดแขนยาวไปไหนกันหมดก่อนพี่เมฆเปิดไฟหน่อย
ดูตัวนี้นะ
Very good very good
ด้านหลัง
โอ้โห ต้นทุนเท่าไหร่เดี๋ยวหารก่อน อุ้ยลูกค้ามาแล้วมาแล้ว
พี่เจนหนูขอตัวนี้
พี่ๆสวัสดีค่ะ วันนี้ใครให้ราคาพิเศษนะ ใครเข้ามาแล้วฝากคอมเมนต์สวัสดีกันหน่อยจ้า เธอรุ่นนี้มันได้กี่ตัวนะ
180
108หรือ109ผ้ามันบาง
108 109ลูกค้า108 109เลย อันนี้ สกรีนหลัง มอ มอเนี่ย แล้วแขนแบบลายไฟอย่างเงี้ย
โอ้โหเดี๋ยวแค่หารให้นะ มันต้นทุน จักบาทเดส
รับสิพี่ รับสิคะ
ต้นทุน15 บาทเองเหรอเธอ
รับมาเลยคุณพี่ไม่ต้องคิดเยอะ
เฮ้ย
ราคานี้
เฮ้ย เฮ้ย
รับได้มา
ให้ราคาพิเศษ 2,900 เอาไม่เอา
จริงๆเพิ่งจะขายลูกค้าไปเมื่อไม่กี่วัน
เออเมื่อไม่กี่วันนี้เอง
เอ้ย วันสองวันนี่เองนะราคาเต็มอ่ะพี่
ลูกค้าก็เสียใจดิ ไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรนะคะ อย่าน้อยใจ วันนี้มาเอาราคาพิเศษไปค่ะ
เพิ่งจับวันนี้วันแรกเพิ่งจัด
วันนี้วันแรก วันเสาร์จะเหงาได้ไงพี่ มาเอาราคาพิเศษไป ไปแล้วนะ
ไปเลยจ้ะไปเลยจ้ะ
<laughs> วันเสาร์จะเหงาได้ไง สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่นะคะ เข้ามาแล้วใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ครั้งแรกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ แค่มีราคาพิเศษมาให้พี่ๆตลอดทั้งปีอย่าไปไหนนะคะ อยู่กับเราปีนี้เราเข้าสู่ปีที่เท่าไหร่แล้วน้องมุก
10 แล้วค้ะ
เอ ย เป็น่ไงว่าไม่ได้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะทุกคนอ่ะใครเข้ามาแล้วนะคุณพี่ วันนี้แค่ให้ราคาพิเศษนะคะพี่จ๋า 2,900 บาทเท่านั้นค่ะปลายโลเกรด A สวยๆ งานเบอร์หนึ่ง ตัวแรกก็แบบอุ้ยสุดปังฮาเล่นี่โอ้โหลายเดือดลายมันพี่จ๋าหัวผ้ามีให้ลุ้นทุกกระสอบนะ บางกระสอบออกมาก บางกระสอบออกน้อย แต่ที่ไม่ต้องลุ้นเลยคือความสะอาดนี่ หัวผ้าสวยๆ พี่ๆ ไปคัดแยกทำราคาได้อีกนะคะ บางตัวสกรีนสวย ผ้าใหม่ลวดลายสวย เราก็จับขึ้นหัวผ้าทำราคากันได้เลยนะคะ ต้นทุนต่ำกำไรดีอุ้ยเนี่ย แบบนี้คือขายได้ราคานะคุณพี่ ใครเข้ามาแล้วนะคะ รีบสั่งกันเลยราคาพิเศษขนาดนี้ ต้นทุน 15 บาทเท่านั้นค่ะ นี่วอลคอมจ้า อุ้ยวินเทจมากเลยบางตัว คุณพี่งานสะอาดผ้าบางใครเอาไปก็ขายได้ขายดีแน่นอนเลยค่ะ โอ้โห ลายอย่างเดือดนะข้างหลัง ใครรับรีวิวส่งให้ฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเฉพาะกระสอบรีวิววันนี้ค่ะจัดโปรให้วันแรกนะคะ
เซ็ตแขนต่อ
โอ้โหโอ้โห
ค่ะ
โอ้โหพี่ ใครเข้ามาแล้ว รีบเลยจ้า
ไนกี้ลายแข่งลายคาโม
โอ้โหอันนี้อุ้ย มาเร็วๆ
พี่แจ้งของหมาไง
มีอีกไหม
โอ้สวยของพี่ตูน
อุ้ย
อันนี้น่าจะได้ตังค์
อุ้ย ลูนี่
ลูนิช
รูนี่ ใครชอบงานสะอาดเชิญทางนี้ค่ะ อุ้ย ปังไม่ไหวเด้อ ปังมาก ปังไม่ไหวคุณพี่ ปังมากปังแล้วปังอีกพี่กองแก้วสวัสดีค่ะ พี่กองแก้วเร็วๆจัดราคาพิเศษให้วันแรกเลย 2,900 บาทเท่านั้นนะคะปังมากๆป้ายโลกค่ะอุ้ยดูการ์ตูนสวยๆเลยเนี่ยทำราคาได้นะคะบางคนนะพี่เอาไปซักเอาไปรีดนะคะเพื่อเพิ่มมูลค่าตัวสินค้านะรุ่นนี้ไม่ว่าจะไลฟ์สดขายในห้างหรือใครที่ต้องการจับราคาสูงๆหน่อยเล่นได้มือใหม่ก็เล่นได้ไม่มีผิดหวังนะคะเพราะเขาเป็นงานเกรด A งานก็สะอาดสะอ้านเลยเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็น้อยคละไซส์ไซส์หล่อไซส์ดีกำลังขายเลยค่ะคุณพี่ผ้าไม่หนานะ งานสวยๆสีสดๆคอยังแน่นอยู่เลยค่ะดูค่ะ มีแขนต่อแบบนี้พี่ๆไปแยกทำราคาได้อีกนะถ้าเจอในกระสอบนะคะโอ้โหดูคุณพี่เนี่ย แบรนด์อย่างนี้เราก็แยกทำราคาได้อีกนะใครสนใจรีบสั่งกันเลยค่ะพี่คุ้มมากๆนะแค่บอกเลยคุ้มจริงๆราคานี้ต้นทุน15 บาทไม่เอาไม่ได้แล้วนะคะ
ดูป้าย
โอ้โหดูดิเธอเฮ้ยนู่นนะนู่นนะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย อันนี้ก็ฮอส พี่เอานะหูยมาแล้วมืดมาเลยอะพี่จ๋าหัวผ้า น่ะมีให้ลุ้นทุกลูกใครจะเอาก็เอา 2,900 พี่ด้าวันนี้วันแรกนะจัดราคาพิเศษให้แบบนี้นะเห็นเงียบๆเห็นเงียบเงียบแบบนี้จัดราคาพิเศษให้เลย 2,900 บาทเท่านั้นค่ะสวยๆหัวผ้าแบบนี้อย่าลืมแยกทำราคาอันดับแรกอาจจะมีคอปกบ้างเล็กๆน้อยๆบางกระสอบก็อาจจะไม่มีนะพี่แต่งานสวยค่ะงานสวยงานใหม่ใครชอบงานสะอาดพี่จานแนะนำป้ายโลกเลย ไม่มีผิดหวังแน่นอนเนี่ยแบรนด์อย่างเงี้ยทำราคาได้เลยนี่อุ้ยปักมินิมอลตรงกลางค่ะ อ่ะใครรับรีบเลยนะ โอ้โหมาแล้วพี่
เอาตัวนี้ไปก่อน
มาแล้วมาแล้วต้องรีบหน่อยนะเดี๋ยวใครไลค์ทิ้งไว้นะไลค์ทิ้งไว้อะแม่มาเร็วแม่ไม่ใช่ขายเร็วมา
มาแล้วจริง มาจะมาแรงอ่ะ
ลงมาน่ะ
ลงมาลงมา
อ่ะเดี๋ยว คนจะตก
ฝนจะตกฝนจะตก
สวัสดีเจ้ามาต้วยฝนเนอะโหฝนจะตกแล้วเจ้าดำขนาดเลย <laughs>
เอาเดี๋ยว ให้ก่อนเอาแม่
สวยๆพี่อันเนี้ยหัวผ้าเลย สวยๆเลยสวยจริง
สวัสดีเจ้ามาแล้วนะเจ้าฝนจะตกเจ้า
สวยจริงงานสะอาดเนี่ย
โอ้โห
ลูกชายค่ะ ลูกชายนี่ ลูกชายน้องถังลูกแม่ เอาไปแม่โชว์รีบช่วยกัน
มาแล้วนะเจ้า
ไม่เดี๋ยว
มาแล้วเจ้านี่เนอะเป็นเสื้อยืดแขนยาวเนอะเจ้า
ช่วยกันเลย รับครับ อุ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้ ยขอบคุณค่ะขอบคุณเจ้า
อุ้ยพี่ใครรีบหน่อยนะอ้าวพี่ด้าไม่ทันรับกระสอบใหม่นะ
ฝน เอากระสอบใหม่ไปเลยนะเจ้า
จัดราคาพิเศษให้วันนี้วันแรก
งามขนาดเลย เสียงาม
สวยมาก
วางนี่ได้เนาะ นี่นะเจ้า งามทุกหัวเลยเจ้าอุ๊อันนี้มีคอโป๊กเจ้าไม่เอี่ยมเจ้าไม่คลิป
เห็นไหม
ไม่มาก อันนี้ก็ห้องสีอย่างสีโอรสเนาะ
ใช่ค่ะ อุ้ยมีแขนต่ออย่างเงี้ย
งามเจ้า งามมาก
สวย
โอ้โห
ราคาแสนพิเศษ
เลิศเจ้าเลิศ
เป็นไงรู้จักเลิศด้วย
งามขนาดเลย <laughs> มาอยู่กรุงเทพฯกี่วันรู้จักตัววะนะ
โอ้ย
ขอล็อกงามขนาด
แบรนด์ค่ะ โอ้โหพี่
โอ้ยงามมากเจ้า
แขวนค่ะ
คนไหนที่บ่ได้เอฟก็เอากระสอบใหม่ไปเลยนะเจ้างามเหมือนกันเจ้า
ของมีเยอะพี่
ของมีนักเจ้า เข้าใจเอาเนอะ
100 กระสอบ จัดโปรแบบนี้แป๊บเดียวพี่
จะไปว่าคำเดียวก่อนก่อยเอาจะไปว่านะเจ้าเดี๋ยวมันจะเสี่ยงเนาะเดี๋ยวมันหมดไปเฮาก็ไม่ได้ละของดีเฮาจะมาได้เนาะของดีละถูกตัวเจ้า
ใช่ ได้เกรด A นะพี่ ใครบอกเลย ราคานี้ได้เกรด A นะคะ ราคาสุดแสนพิเศษแบบนี้
ทั้งดีทั้งถูกเจ้า
ถูกและดีพี่จ๋า มันเห็นมันเงียบพี่ แค่เลยแบบ ช่วยลูกค้านะพี่ ราคา 2,900 ค่ะ ปกติไม่ได้นะ ราคาเต็มอยู่ที่ 3,700 อุ้ย ขายเอาสังคมค่ะตอนนี้พี่
ขายเอาหน้าว่ะเจ้า
ขายเอาหน้า
<laughs> ขายเอาหน้า
อันนี้เรื่องจริงพี่ ขายเอาหน้าเลยค่ะ
ขายเอาหน้าเจ้า <laughs> ขายได้หน้า โอ้ผลไม้เจ้าไม้มากแล้วผ้าบางเลยนะเจ้า
เนาะ ผ้าบางผ้าใหม่
ใส่หน้าการก็สบายสบายเนี่ย
อะไรวะ
รีบหน่อยแหละโอ้มาดำปุ๊บกด
ดำดำปึ๊ด
ถ้าคนไหนได้ไปนี่ต้องสั่งซ้ำแน่นอนเจ้าเพราะว่าผ้ามันใหม่ผ้ามันงามแล้วไส้มันบะบิกนะเจ้าไส้มันกำลังดีอะเจ้า
ใช่ ไซส์ดีอ่ะ
ไส้ดีเจ้าดีมากๆ
คือลูกค้าส่วนใหญ่อ่ะเคยซื้อกันหมดแล้วแหละป้ายเนี้ยแต่ไม่ใช่ราคานี้แน่นอนค่ะพี่ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่แคร์จัดราคาพิเศษให้พี่ๆนะคะ ช่วยๆกันค่ะพี่จ๋า ช่วงนี้เข้าใจนะพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกัน มีใครขายดีไหมพี่
ฝนตกเนาะ
หรือเป็นยังไงบ้างต่างจังหวัดคือกรุงเทพเนี่ย ฝนตก กรุงเทพฝนตกค่ะ
ทุกวัน
ต่างจังหวัดเป็นยังไงบ้างคะพี่
ใครอยู่ที่ไหนพ่องเจ้าบอกฮื้อหน่อยเหรอใครโง่ขนาดเลยอ่ะ
ดูอยู่จังหวัดอะไรกันบ้างคุณพี่
อยู่ไหนพ่องเจ้าบอกหน่อยเหรอ
แจ้งข่าวสารกันหน่อย กรุงเทพนี่ฝนมาทุกวันเลยค่ะ
จังไห้ก็ตกนะเจ้าจังไห้ก็ตกนักขนาดเลย
ใช
เห็น่ น้องเปิ่นบอกนะว่าฝนตก
ไม่
กรุงเทพก็ตกทุกวันเจ้า
ใช่ค่ะ
แต่เพื่อนๆนะอยู่จังหวัดไหนช่วยบอกมาจิมว่าตกก็เจ้าเอี่ย
อ่า
อื ม โอ้งามเนาะ
งามกับเกรดเอใครเข้ามาแล้วคุณพี่จะสั่งรีบเลยนะ
งามมาก
ของใครลงใหม่แล้วใครมาจัดราคาพิเศษให้เลยอ่ะ
อันนี้ยังไม่ได้ใส่เลย ไม่ได้ใส่เยอะ
บางตัวยังไม่ได้ใส่
เยอะมาก ใส่คลิป
สวัสดีทักทายกันหน่อย ดูจากจังหวัดอะไรกันบ้างคะคุณพี่
ที่ไหนฝนตกของเจ้าบอกจิมล้อ
บางตัวสกรีนข้างหลังเนี่ยพี่
ว่าฝนมันจะตกทั่วฟ้ากันก็อีกอะ
เออเนาะ
ตก ตกแล้ว
บางทีฝนตกไม่ทั่วฟ้าเนาะ
ใช
ตกเป็นย่ อมยอมหั่นยอมนี่ยอมเนี่ย
มันไม่ ดูสิเห็นปะ
โห
โอ้โหมาแบบ
โอ้ดำขนาดเลย
ปึ๊บเดียวเลยเนาะ
มาเลยไหมพี่เลย
โอ้เสื้อตัวนี้งามมากลูก
พูดเลยเลย
สวยมาก
ดูดิ
เป็นแบบนี้
สีน้ำตาลคือแบบมินิมอลมากอะ
งามมาก
ต้นทุน 15 บาทต่อตัวนะคะคุณพี่ น่าจะอยู่ 14-15 นะ
โอ้ใส่กำลังงาม
ไส้กำลังขายเลยอะ
ใส่กำลังขาย
พี่เอ็มบอกสวัสดีครับ อยู่จังหวัดพัทยา พี่เอ็มสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดี
คุณ
ฝนตกไหม
เจ้า
แม่พี่เอ็ม
คะ จังหวัดพัทยา
ค่ะ
<laughs> พัทยาฝนตกกับเจ้า
พาคุณแม่มาไลฟ์พี่เอ็ม ฝนตกไหมอะพัทยา อุ้ยแค่เบื่อมากเลย ป้ายนี้สวยนะพี่เอ็มมาลองป้ายนี้เร็ว พี่เอ็มเคยซื้อยังป้ายเนี่ย
อย่าง
ยังเหรอ พี่เอ็มทำไมไม่ซื้อเนี่ย ป้ายนี้สวยนะ
พี่เอ็มซื้อป้ายอะไรไปอะบอกว่าตัวเล็กไปหน่อยแสดงว่าพี่เอ็มอยากได้
ตัวใหญ่
ใส่แบบใหญ่กว่านั้น
อันนี้กำลังพอดี
ถ้า
อันนี้กำลังพอดีนะ
เนอะนี่นะ เจ้าอันนี้พอดี
บางป้ายก็ไซส์เล็ก
กำลังจะตกค่ะ โอ้ยหัวจะปวดนะพี่นักเนาะ
ไอ้ตรงนั้นมัน โอ้ยงาม
กำลังเหมือนกันพี่ก็เลยรีบหน่อย
พัทยาก็กำลังจะตก
แม่น ค่ะบอกพัทยากำลังจะตก
แล้วตีอื่นๆแล้วเจ้าตกกอ
แขนยาวแล้วก่อนยังมีอุ้ยได้เลยคุณพี่
ตีอื่นๆเป็นได้พ่องเจ้า อันนี้สีพื้นนะเจ้าพื้นทั้งตัวเลยเนี่ยงามเจ้างามงามมาก
มีทั้งพื้นทั้งลายอ่ะรวมกันเลยคุณพี่ โหไซส์ดีจัง ไซส์ไม่ใหญ่มากนะไซส์กำลังขาย
แดงดำน้ำเงินเหลืองเทามีทุกสีเลยเจ้าใครชอบอีนะยังลูกค้าเป็นชอบบางคนชอบสีพื้นเนาะ
อืม
บางคนก็เอาสีพื้นอย่างเดียวเนอะมาเอาสีลายเอาการ์ตูนอย่างเงี้ยบางคนก็วัยรุ่นโอ้เอาการ์ตูนเอาลายอย่างเงี้ยงาม
มันรวมในกระสอบไง
มันรวมกันหมดมันได้ทุกอย่างในกระสอบเดียวกันเนาะ
ทั้งพื้นทั้งลายแอบ
ทั้งพื้นทั้งลาย
ป้ายห้อยอยู่เลยเนี่ยพี่ตัวนี้ บางตัวสกรีนหน้าบางตัวสกรีนหลังนะคะสีพื้นๆน่าสวย
สีพื้นงาม
บางทีผู้ใหญ่อ่ะเขาจะแบบ
สีสกรีนก็งามโอ้ผู้ใหญ่บางคนเปิ่นสิ่งนะเปิ่นใส่ใส่สกรีนเนี่ยแม่นแล้วถูกเลย
ชอบเนาะ จ้าเหมือนแม่เนาะ ซิ่ง
แต่นะ
ซิ่ง
แต่เนี่ย
เนี่ย
บางคนเฮามันก็เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
ไปอุ้ยสวยเนี่ย มาเร็วพี่
งามมาก
มารีบหน่อยวันนี้รีบอุ้ยใส่แล้วลม
โอ้ย โอเคนะเจ้าขอบคุณนะเจ้าที่อุดหนุนเนาะคนไหนที่มาได้เอาตัวไล่นี่นะเจ้าก็เอาเป็นกระสอบใหม่เนาะ ขอบคุณเจ้างามบ่ผิดหวัง
โอเค เราไปดูกันเลยสวัสดีพี่ๆทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ น้องมุกฝากหน่อยค่ะ ลูกค้ามา19 20คนแล้ว นี่ไปดูหัวผ้ากันเลยค่ะ
พี่ ครั้งแรกนะกับราคานี้
ไม่ได้หรอกจริงๆอะแต่ขายไปอย่างนั้นนะพี่
ไม่ได้ไม่ได้พี่ฝากขายเพราะว่า อยากให้ลูกค้าช่วงนี้ตลาดเงียบ
โอ้โห เนาะ ช่วยกันน่ะพี่ช่วงเนี้ยโอ้โหเธอดูหัวดิ หัวผ้าคือปังหลายเด้อ โอ้โห น้องหมาก็มา ใครสนใจนะคุณพี่ราคาสุดพิเศษ 2,900 บาทเท่านั้นอย่าพลาดราคานี้นะพี่ใครบอกเลยพลาดไม่ได้นะใครสนใจแคปหน้าจอสั่งได้เลย 2,900 บาทเท่านั้นค่ะต้นทุน15 บาทนะพี่คุ้มคุ้มเอาไปขายได้ทางลูกเลยค่ะรุ่นนี้เกรด A สวยๆสดๆเลยค่ะ